หยุดดูคลิปนี้ถ้าไม่อยากพลาดส่วนลด สองแสน บาท วันนี้น้องฝนมีค่ะ เป็นตัว Everest Sport นะคะ แพ็กเกจ B คันนี้เลยที่อยู่กับน้องฝน และที่สำคัญ สองแสน ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง คันนี้ค่ะ Euro โฟร์ นะคะ เป็นคันที่ลูกค้าตามหากันทั่วประเทศเลยค่ะ มันดียังไงคือลูกค้านะคะ ไม่ต้องเสียค่า maintenance เลยค่ะ คันนี้ในส่วนของน้ำยา AdBlue นะคะ ไม่ต้องเติมค่ะ และที่สำคัญคือเลขไมล์คันนี้ค่ะ แค่ สี่พัน เองนะคะ ช่วงล่างคือฟิตเปี้ยเลยค่ะทุกคน ถือว่าดีมากๆเลย และยังไม่พอตัวนี้ด้วยความเป็น Euro โฟร์ เราจะมี kick sensor ให้ด้วยก็คือตามหากันจริงๆค่ะคันนี้ไปะเดี๋ยวน้องฝนพาไปดูรอบคันกันนะคะ ค่ะ และรถ Ford Everest คันนี้นะคะ จอดโชว์อยู่ที่ Ford กัลปพฤกษ์ค่ะ ก็ถ้าท่านไหนนะคะ อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ อยากเจอน้องฝนและรถคันนี้นะคะ นัด test drive ได้ค่ะ แจ้งน้องฝนได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า นะคะ บ๊ายบาย คิดถึง Ford คิดถึงฝนนะคะ
Yeah. Do you mind if I come through?